ข,ขี่คอยคำย่ามแรแลนะเนาะบาทีเนาะท่านน้องเทมาเบิงเบ,บะเบะได้เป็ดไก่หัวสวนเฮาเนาะทันทีฮาโอ้ยมืดคืบเนาะเท้ายัางพันขึ้นมาแต่เกี่ยวเขาอยู่ทางไปถุงหน้าสิหกแน่เนาะไม่ลูกออน,นมีโอกาสทางปลาทางดง ไเฮะเนาะสร้างพลิกการมาจากดมีเวลาตัดหนาตัดยุงไม่เยได้ตัดหาตัดยุ่งยังเลยไปเบิกภาไปเบิงขอบมูเนาะเบิงแบดวนแบดฮะสองสกเจ็ดแาสิบสิบเอ็ด สิบสองยังสิบสองโตเบะมึงนี่เถิกมันจะเถิกเ,เกิดใหม่ในเวลาเกลือเป็ดเกลือไก่หมูห่องสนัน่นเราจะไปขอกูผู้ีิพัวใบายาหย่านิ้วครบลูกหักกระต่อ g เมืนะ่อเสร็จอยไปก่อนพาสุเทไปบึงมันหกลาลก็ไม่อยากเข้าไปนะ ไก่ห้ากำลังทะยอยออกมาคุกคุกคูตีเตือนย่งออกมาพันเบิดจ้ดออกมาแต่ปาาคุกคิกคุกคิกคุกคิก ไก่ไก่ห้ามาบาทันเบิร์ตได้หนิทันมาครบนี่เต็มทีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอได้ขายคุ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 ยยังมาพันเบิร์ตไก่เขาป่าดิหมูก่อนพาไปเบิ่งหมูก่อนอยู่ขอบหมูทั้งนั้นมีสเปนบอลใบห้าง หมูให้หมูบัดน่อข้างก็สิเปือนเปืแน่โอ้โดหมูุนหมูออกไปขอกได้ดิย่งหมูสี่ตัันมาจะไปขีบไปเด้ นุออกเด็ลูกเพิ่นสิปลายโตแลนออกเงียอยู่เนาะปุ่นยุ่งร้ายเนาะขอไผ่บริวิวดนอย่ายุ่งครบลูกแมียวหมาคบปุ้งจรอาบ้านเนาะ บะานาเฮือนน้องเบอร์อะก็จะเป็นเบอร์อะไรก็จะเป็นไหน่าเบอร์ไหนจะเป็นน้องเนาะทงหน้าทางนี้ก็มีอีกตอนหนึ่งมีทงหน้าได้ทางนี้ทางไปมาอยู่ป่าเงาเงาแม่ลูกอนน่อนเนาะแม่ลูกอ่อนอยู่ป่าแม่ลูกอ่อนอยู่กลางป่านี่ <c oughs> เพื six, six, six. ่อนก็สี่หกหกไงจ้าอย่างมาหน่อยสามตแมวสามตอยู่สามสี่คนเนาะสามสี่คนเราอยู่นี่ไปเบื่องน้องน้องกับพ่อได้กินได้มีน้องใหญ่สองน้องน้องอีกน้องหนึ่งเบื้องลูกมันเป็นน้องหนึ่งเนาะหัวสียาวไปหอดหรือบ่ ບໍ່ໄປເນາະຊິບໍ່ຍ່າງໄປເປັນມື້ໜ້າຊິຍ່າງໄປເອົາເລກຊິອອກຍັງມື້ນີ້ມື້ນີ້ຊິອອກຍັງຫຶແນວໆໆອາຈຸກຈິກຈຸກຈິກຈຸກຈຖາກມາກໍມານຂົ້າດຈົບຄິບພຽງທານ บายบายมือนาสิทายถทายไหมมือนี้สัมนี้ไปก่อน